ตอนนี้ก็มาหาเขาป่าเขาดงนะครับผม มาหาเห็ดครับ ขึ้นมาผู้เดียวครับ ตอนนี้ก็อยู่ในดงนะฮะ ตอนนี้สิเป็นดงหมดเลยครับผม ข้ามไปทางพุ่นก็สิเป็นดงจงอางนะครับ อันนี้ก็สิเป็นหน้าผานะครับผม ป่าดงดิบครับอยู่นี่ครับ ป่าครับ ย่างหาเห็ด บ่ฮู้ว่าสิได้เห็ดบ่ครับผม เมื่อยครับ ย่างมาไกลครับมื้อนี้ ไปเรื่อยๆ เขามาหาเห็ดก่อนแล้วแหละครับ เห็ดแต่ห้อยเกิบเขา บางคนข้ามเขาเครือหลงก็สิหลงนะครับผม ต้องเบิ่งให้ดีนะครับ ไปเรื่อยๆครับผม สบาย เมื่อยกะชมธรรมชาติครับ ตามภูเขาป่าดงดิบนะครับผม เฮ็ดได้บ่ได้บ่เป็นหยังครับผม ชมธรรมชาติครับ เมื่อย <laughs> สุดยอดความเมื่อยครับ เบิ่งชุดก็ใส่ชุดกีฬาพอได้ครับผม เขามาภูมาผา ขึ้นภูขึ้นผา เข้าป่าเข้าดงก็ได้ ธรรมชาติไปครับ บ่ได้เคยขึ้นหลายปีแล้วครับ ป่าดงดิบแถวนี้ครับ แต่ยังน้อยเคยล่าอยู่ครับ เครือลิงเครือเต่ามีเบิดแล้วครับ บ่ได้มาหึงละ บ่ได้มาโดนแล้วครับ สอดใส่นอกบาดนี่ พู้นแล้วครับ ภูผาแตกพู้นแล้วครับผม ภูผาหอม เดี๋ยวไปเบิ่งฮะ เป็นป่ากอเพ็กเบิดเลยนะครับ มันไม่โจดนะ ไม่พริกนะฮะ ป่านี่เป็นดงนะครับ ดงดิบเบิดแล้ว ป่าดงดิบ ไปเรื่อยครับ ผมอยู่บนเขาที่นี่ก็ฝนตกโปรยๆอยู่นะครับ จักสิมันบ่ได้เฮ็ดนะ คนหาหลาย ได้หน่อยเดียวก็เอา เฮ็ดหยังก็ฮุบพึกฮุบพึกเอาแหละครับผม ฝนตกโปรยๆครับ หาเสาห่มครับ เดี๋ยวหาหม่องกินข้าวครับ ว่าไปมากองหินเล่นนะ คนหาหลายครับ อยู่ข้างบนครับ หลายห้องคือกันอยู่ตื้นๆตื้นๆครับ หาทำได้ก็ได้ส่ำนั้นแหละครับ เอาทั่วเบิดแล้วครับ จักเฮ็ดอิหยังเป็นเฮ็ดหยังครับผม สบายสบายครับ ครับผม มื้อนี้มาหาเห็ดกันได้บ่หลายแล้วครับ จักเห็ดอิหยังนะครับผม เอากันแบบมุ่นอุ้ยปุ้ยเลยแหละครับ มาผู้เดียว <laughs> บ่ฮู้จักเห็ดครับ กินแบบสบายสบาย กินได้ทุกอย่างเลย กินเห็ดใบมั่วกับเห็ดมะกอกน้องนั่นนะครับ <laughs> ก็ได้เบิ่งธรรมชาติบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ น้ำไหล ขึ้นมาตั้งพีแล้วครับ ขึ้นมาสูง ขึ้นไปไว้กูนี่บ่ได้ครับ แม่มันโทรนำแล้ว <laughs> เอิ้นกินแกงเห็ด ทั้งพุ่นก็หาเห็ดคือกันอยู่ครับ แต่เพิ่นสิได้หน่อยได้หลายอย่างใดก็บ่ฮู้คือกันนะ เพิ่นว่าได้อยู่ดอกประมาณ 5 6 7 ดอกนะครับ เห็ดหยังเพิ่นว่า เห็ดละโงก เห็ดหยังนะฮะ เห็ดละโงก เห็ดไข่นะครับ ผมก็ได้ พอได้ดอกเห็ดละโงกก็ได้ครับ ก็ทำเห็นนี่แหละครับผม เบิ่งน้ำไหลครับผม มาแต่ถึงเขาฝนไปโปรยฝนก็เริ่มหยุดแล้วล่ะครับ นะครับผมนะครับเห็ด จักเห็ดอีหยังเนี่ยครับ สบายสบายฮู้เบิดอยู่ครับทุกเห็ดอยู่เป็นบางเห็ดกับบ่ฮู้ครับเห็ดกอเห็ดน้ำหมากเห็ดไข่ เห็ดละโงกพอฮู้อยู่ครับ แต่เห็ดอย่างอื่นบ่ฮู้ปานใดครับก็ให้แม่เพิ่นไปเบิ่งเอาไปเลือกเอาครับมันมีอีกถุงหนึ่งครับผม เอามั่วไปครับ เก็บทุกหลักฐาน <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเพิ่นไปเลือกเอาครับ เดี๋ยวอีกถุงหนึ่งอยู่ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับ มื้อนี้สบายสบายนะครับผม มาเฮ็ดแบบเป็นจริงเป็นจังนะก็บ่ฮู้จักเฮ็ดหรอกครับว่าเฮ็ดหยัง <laughs> บ่ได้หาเฮ็ดมาหลายปีนะครับ กานี่ครับ <laughs> ค้นหาหลายครับผม จักเฮ็ดหยังนะครับแต่ว่าเฮ็ดละโงกนี่พอฮู้อยู่ครับกับเฮ็ดน้ำหมากนะครับ แต่เฮ็ดอย่างอื่นนี่สิบ่ค่อยฮู้ครับให้แม่เพิ่นไปเลือกเอา <laughs> เอากันมันมูลปุ้ยอย่างที่แหละครับผม นี่ก็น่าสิเป็นเฮ็ดละโงกอยู่แล้วครับนี่ใส่ตุ้มๆนี่ครับ กา เดี๋ยวสิได้หาไปเรื่อยๆครับคนมันหลายครับผมช่วงนี้หาก็แถวภู ใกล้บ้านเจ้าของนี่แหละครับก็บ่ใกล้ครับย่างมาเป็นเกือบโลกว่าแล้วครับเกือบ2 โลแล้วครับ ก็ได้เท่านี้แหละครับค้นหาหลายครับผม แล้วสิหาไปเรื่อยๆครับเป็นจริงเป็นจังว่าสิได้หน่อยได้หลายครับ <laughs> ก็ได้เท่านี้ก็เดี๋ยวไปหาเลาะบางอีกก่อนครับ เมื่อยครับผมเดี๋ยวจะได้ลงเลยครับ แต่ว่าได้หน่อยได้หลายก็ได้ คือสิทำนี่แหละ <laughs> เอากองกันเลยครับเฮ็ดหยังก็เอากันจุ่มกันเลยครับใส่ถุงกันร่วมกันเลยให้เพิ่นไปเลือกเอาเองครับผม <laughs> บูจักเฮ็ดครับ นี่ครับ สวยงามเลยครับผมได้อยู่หน่อยนึงครับ